อ้าว
ค่ะ
ครับ
กลับมาหากันแล้วกลับมาพบกันแล้วค่ะ
ครับผม ครับผมกลับมาพบกันครับก็
อ่า ในช่วง
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงละเลงข่าวแล้วครับ
ค่ะเป็นช่วง
คือยำมันข่าวรั่วมั่งไม่รั่วมั่งอะไรพวกนี้ว่ากันไป
อ่า ข่าวนี่นะคะเป็นช่วงนี้นะคะเจาะข่าวขำยำข่าวรั่วเลยนะคะ
ฮะ ครับผม
ช่วงนี้ก็จะเป็นข่าวที่ฮือฮามากเลยนะคะที่ทำเนียบอ่าถ้าเป็นเรื่องทำเนียบเราต้องพี่โอเลี้ยงแล้วล่ะ
อืม ทำเนียบรัฐบาลนะ
รู้อะไรดีรู้อะไรดีมาอ่านมาอ่า
โอ้ที่ทำเนียบรัฐบาลตอนนี้เกี่ยวกับท่านท้าวพระมหาพรหมครับอย่างนี้ครับชี้ชัดกันทีเดียวครับว่าสื่อมวลชนจับกลุ่มวิจารณ์ทำเนียบทาสีองค์ท่านท้าวพระมหาพรหมครับ
ค่ะ
ทาใหม่เป็นสีแดงครับช่างกรมศิลปากรเปิดเผยว่าการบูรณา
บูรณะ
เออบูรณะครับ <laughs> แม่ประธานโทษสายตาไม่ค่อยดีอยู่นี่มองไม่เห็นเชียงใหม่ต้องใส่แว่นนิดนึงนะครับท่านครับ
อ่าอ่านมา
โอ้โหอายนางเอกก็ใส่แว่นดูแก่เลยแม่วะ
อ่าก็บอกว่าบรรยากาศภายในทำเนียบนะคะขณะนี้ก็มีการพูดคุยกันในวงสนทนาและก็สื่อมวลชนในกรณีทาสีแดง
ครับ ครับ ทาสีแดงบนองค์ท่านท้าวพระมหาพรหมประดิษฐานอยู่ตึกไทยคู่ฟ้าครับโดยสีแดงที่ทาอยู่บนองค์ท่านท้าวพระมหาพรหมขณะนี้เป็นการทาสีในลักษณะแบบเต็มองค์เลย
เออ ถูกต้อง ค่ะ ค่ะ
จึงทำให้ผู้สื่อข่าวบางคนต้องสังเกตว่าเอ๊ะถือเคล็ดหรือเปล่าอะไรพวกนี้อย่างไรก็ตามล่าสุดจากการสอบถามเข้าไปยังเจ้าหน้าที่ช่างสิบหมู่ในช่างของกรมศิลป์นี่แหละฮะช่างสิบหมู่กล่าวว่ากรณีดังกล่าวเป็นขั้นตอนของการบูรณะองค์ท่านท้าวพระมหาพรหมซึ่งก่อนหน้านี้ได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์ชุมนุมทางการเมือง
นั่นสิเออ ค่ะ
โดยก่อนหน้านี้ทีมช่างบูรณะจะเริ่มดำเนินการในวันจันทร์ที่ผ่านมาแต่ติดขัดในเรื่องการควบคุมดูแลเพิ่งจะเริ่มในช่วงเย็นเมื่อวานนี้เองครับอ้าวอันนี้ก็องค์ท่านท้าวพรหมที่อยู่บนหลังคาของทำเนียบฮะ
ค่ะ ค่ะตอนนี้เป็นองค์สีแดงไปแล้ว
เห็นเห็นอยู่ อ่าตอนนี้ก็เป็นสีแดงบูรณะใหม่ทำใหม่คือให้เข้ากับเคล็ดคือแม้กระทั่งทำเนียบข้างในยังโทนสีชมพูเลยคุณยิ่งลักษณ์สั่งเลยท่านนายกสั่งเลยเป็นสีชมพูสวย
อ่า ค่ะ ขอเป็นสีชมพูสีหวานแหววเพราะคุณยินแรกท่านเป็นผู้หญิงไงท่านก็จะชอบอะไรที่จะเป็นลักษณะออกผู้หญิงผู้หญิงหวานๆ
ครับ ใช่แล้ว หวานหวาน ใช่ครับมาหวาน
อ่าจริงๆแล้วมันก็ซอฟต์ๆดีนะดีกับอะไรที่มันรุนแรงรุนแรงเนาะ
ดีมัน soft ดี
อ๋อ
soft นี่แปลว่าอะไรครับ
soft ดี soft นี่บอกว่าเบาๆ
อ๋อ
เบาๆเบาๆอะไรที่มันรุนแรงปุ๊บพอ soft ปุ๊บมันก็จะเบาๆบางลงไปอ่า
อ๋อมันเบาๆคุยกับเด็กนอกอย่างผมไม่เท่าไหร่เอ้า
อ่า
เดี๋ยวก่อนจะไป
เอาละค่ะก่อนที่จะจะไปข่าวศิลนีกัน
ข่าวที่เรามาอันนี้ก่อนนะแม่จริงครับเมื่อวานนี้
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส มาขอบคุณท่านผู้ชมครับที่ส่ง เอ เอส เอ็ม เอส และ เอ็ม เอ็ม เอส ด้วยนะฮะ
ถูกต้องค่ะเราต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะที่ส่ง
มี ครับ
เอส เอ็ม เอส มาให้เราแล้วก็บอกว่าเห็นใจทุกครอบครัวที่ประสบอุทกภัยแต่มีใครกล้าพูดความจริงขอต้นเหตุหน่อย
อืม เออ
นี่
อาจจะเกิดจากอุทกภัยมันมีความมีใครกล้าพูดถึงความจริงไหมว่าเกิดขึ้นจากอะไร
มันก็เกิดจากฝนตกอะค่ะความจริงก็คือฝนตกน้ำท่วมนี่แหละค่ะ
เออ อ่าใช่
อ่าต่อ เอส เอ็ม เอส ก็มานะคะเกิดขึ้นหรือไม่
ต่อเลย อืม
นี่อันนี้ก็กำลังมีอารมณ์ที่ยั่วเรื่องเรื่องน้ำท่วมฝนตก
ครับ มีอารมณ์ ใช่
อ่าดีใจนะคะที่พี่จิ๊กนวรัตน์มาจากรายการกับพี่โอเลี้ยงในในช่อง MV5 นี่นี่แล้ว
อ่าเอ็ม วี ห้า เนี่ยนะ
ค่ะค่ะค่ะ
อ้าวก็มีอีกเยอะนะครับแล้วเดี๋ยวของรางวัลที่เราสมนาคุณเราจะจัดส่งไปให้ท่านนะ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวจะให้ถึงบ้านเลยก็บอกที่อยู่มาแจ้งตามเบอร์โทรศัพท์นี่แหละหนังสือของหลวงพ่อจรัญด้วยเดี๋ยวก็แจก
ถูกต้องเราต้องแจกแน่นอนค่ะ
ครับ แจกแน่นอนครับ
เพราะว่าคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านที่ฟังเราแล้วนะคะจะได้เอาหนังสือไปอ่านเกี่ยวกับเรื่องธรรมะธรรมโมทำยังไงให้ลูกรักทำยังไงให้พ่อแม่รักเราอะไรโอ้เยอะแยะไปหมดเลย
อืม นี่ ในนี้ เออ มีบทสวดมนต์ด้วยมีวิธีปฏิบัติกรรมฐานมีการอโหสิกรรมมีการแก้กรรมอะไรอยู่ในนี้เรียบร้อยหมด
ค่ะ ค่ะ อยู่ในนี้หมดเลยค่ะ
ครับผมเป็นหนังสือที่มีคุณค่ามากของหลวงพ่อจรัญแห่งทิตาธรรมโมสิงห์บุรีครับผม
อ่า ค่ะ ถูกต้องใช่ค่ะ
อ่า
อ่ะและช่วงนี้เราก็จะเข้าช่วงปัญหาศิลานี
ปัญหาแล้วว่าพรุ่งนี้ดวงที่ท่านเกิดพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร ใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
ไปเข้าสู่ในช่วงศิรานี
เย้ ช่วงศิลานีนี้นะคะกลับมามันก็จะเป็นช่วงเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ
อ่า ครับ อ่า
รักคนนั้นไม่สมหวังรักคนนี้สมหวังทำไมเขาถึงเลิกกับเราไป
อืม
ลุงหนวดได้บอกอธิบายโอ้เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ
<laughs> โอ้
อย่างนี้นะคะใครมีปัญหาอะไรส่ง
ครับ
เอส เอ็ม เอส มาให้เราได้นะคะ
มาเลยมามา
เราก็จะช่วยแก้ไขให้ได้เลยว่า
ช่วยแก้ไขเอาเรื่องจริงนะหรือจะ
อ่าควรจะทำยังไง
จดหมายได้ไหมจดหมายมาดีกว่า
จดหมายมาก็ได้
มาก็ได้นะ
ได้ค่ะ
อ่าตามที่อยู่ที่เดี๋ยวให้ไว้
ว่า หนูหลงรักเข้าข้างเดียวจะทำยังไงให้เขารู้ช่วยตอบหน่อยอะไรประมาณอย่างเงี้ยอ่า
อืม อืม เอออะไรพวกนี้ชอบพี่โอเลี้ยงมากจะมาขอแต่งงานด้วยได้ไหมอะไรพวกนี้ว่า
เข้าข้างตัวเองอีกแล้วน่าเบื่อเหลือเกิน
ครับ <laughs> โอ้
เอาละค่ะวันนี้ปัญหาศิลานีของเรานะคะก็จะเป็นปัญหาอยู่ในช่วงนี้นะคะ
ครับ อืม
คนเราเนี่ยเขาบอกต้องเอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะจะเป็นช่วงที่ดูดวงลองมาดูกันซิว่าตัวเราเองเนี่ยมีเรื่องดีๆหรือเรื่องร้ายๆตรงกับดวงของคุณหรือเปล่า
ครับ อืม อืม
เพื่อที่เป็นการที่จะไม่ให้เสียเวลาเลยนะคะพรุ่งนี้เช้าเป็นวันพฤหัส
ครับ อืมพรุ่งนี้เช้า
พี่โอเลี้ยงเกิดวันอะไร
ผมวันพฤหัสครับ
อ่าอย่างนั้นเต็มตัวเลย
พอดีเลยเอาผมฟังฟังผมจะตั้งใจฟัง
ฟังตั้งใจฟังและก็ทำตามนี้เลยนะคะ
ครับ ทำตามเลยว่า
อ่าเขาบอกเรื่องการงานนะคะเกี่ยวข้องกับตัวเลขคำนวณ
อืม ครับ อืม
การพบปะลูกค้าก็ยังสามารถทำได้ดีในเรื่องของมิตรภาพและความสัมพันธ์ก็ดีลูกค้าก็จะทำให้คุณสำเร็จในเรื่องของการงานอยู่ดีกฎเกณฑ์ที่ดีเข้าใจไหมคะ
อืม อ่า อยู่ในเกณฑ์ที่ดีโอ้ดีขอบคุณครับ <laughs> ดีหมด
อยู่ในกฎเกณฑ์ที่ดีคือเกณฑ์ที่ดี คือเกี่ยวกับเรื่องเอ่อคำนงคำนวณอะไรเนี่ยผ่านไปได้ฉลุยเลยนะคะ
อ่าครับการเงินเป็นไงครับพรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้การเงินมีเรื่องที่ต้องจ่ายเนื่องจากเจ้าชะตาต้องบางอย่างนี่ต้องมีการจ่ายเงินมากเพื่อที่จะให้สิ่งนั้นได้กลับมาแต่ก็
อืม อืม
สามารถเข้ามา
หาเข้ามาได้ทันใช้
ถูกต้องหมายถึงว่าพี่โอเลี้ยงเนี่ยจ่ายไปปั๊บแล้วเนี่ย
อ่า หามาได้อีก
ก็กลับมาได้อีก
เออนี่ถูกต้องนี่คนเกิดพฤหัสใช่ไหม
พรุ่งนี้เช้านะ
โอ้พวกนี้ใช่ใช่มันมีเรื่องจะจ่ายอยู่ผมต้องจ่ายโอ้โหมันจ่ายเป็นก้อนๆทั้งหมดสามก้อนนะ
อย่าไปเสียดาย ถูกต้อง อ้าวเหรอ
มันจะจ่ายมันมันแบ่งเป็นสามก้อน
ก้อนอะไรมั่ง
ไม่ใช่ก้อนเปียกก้อนแห้งไม่ใช่นะมันเป็นก้อนๆน่ะ
เอาเหรอ
เดี๋ยวมันจะไปทีละก้อน
<laughs> เอาละค่ะ
ความรักเป็นไงครับ
ค่ะอย่าลืมก็แล้วกันนะคะเพราะว่าในเมื่อคุณตัดสินใจได้ซื้ออะไรไปแล้วนะคะอย่าไปเสียดายเดี๋ยวมันจะเป็นเงินกลับมากลับมาเองค่ะความรักการสื่อสารปฏิสัมพันธ์และก็ข้อความต่างๆถูกดำเนินต่อไปความฝันและก็การอยากมีอนาคต
อ่า เดี๋ยวมันกลับมาเอง อืม อืม อืม
สิ่งที่อบอุ่นกับคนที่เรารักนะคะในช่วงนี้จะดีเป็นโอกาสที่ดีนะคะ
อืม
ขอให้คุณเฉลียวฉลาดแล้วก็พยายามพูดหน่อยเพราะว่าคุณจะมีเสน่ห์ในการพูด
อืม เออจะนั่งบื้อเฉยๆมาต้องคุย
อย่าไปนั่งบื้อคือชอบเขาก็บอกชอบเขารักเขาก็บอกรักเขาถ้าคุณไปอึกอักอึกอักอึกอักมา
อ่า อ่า เออ
รับรองเขาไม่รู้เขาไม่รู้แล้วเขาก็จะจากเราไป
โอ้ ไอ้ข้อนี้ผมหมดสิทธิ์แล้วครับ
ทำไมคะ
ข้อเรื่องความรักหมดสิทธิ์แล้ว
เพราะอะไรคะ
เพราะให้คนที่บ้านหมดแล้วครับว้าวอู้ย
โอ้ ย แหมไม่น่าหน้าตา in love เหลือเกินอ่า
โอ้โห โธ่เห็นหน้าตาผมยังลองอยู่กินกับผมสักปีสิ
โอ้แล้วเป็นไง
เราจะรู้ว่านรกมีจริงครับ
อ่า
อืม
อ่าแล้วก็สำหรับเด็กที่จะเกิดวันพฤหัสคือวันพุธนี้นะคะจะ
เด็กเด็กที่เกิดพวกนี้ดูฟัง
เด็กๆแว่แว่ค่ะ
ฟัง
จะเป็นคนที่รักครอบครัวพูดจาดีอ่อนหวานเอาใจใส่คนรอบข้างนะคะจริงจังกับชีวิตตอนเด็กๆจะเลี้ยงยากนิดนึงแต่เติบโตไปแล้วความจะทำให้ความสุขของครอบครัวเนี่ยเป็นเงินเป็นทองไหลมาเทมาไม่รู้เรื่อง
อืม ครับ โอ้โห โอ้แต่ตอน
สำหรับเด็กที่เกิดวันพฤหัสแล้วก็จะเกิดในวันพุธนี้
โอ้แต่ตอนเล็กๆอาจจะแบบว่านั่นหน่อยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เออแต่โตขึ้นเนี่ยจะสร้างความสุขกับครอบครัวร่ำรวยเงินทอง
ถูกต้องร่ำรวยเงินทองมีจะเป็นเด็กที่โอบอ้อมอารีว่างั้นเถอะ
โอ้ ครับผมแล้วสิ่งที่เป็นมงคลสำหรับวันพรุ่งนี้ควรทำยังไงครับสำหรับคนเกิดวันพฤหัส
แน่ ต้องทำบุญตักบาตรทำสังฆทานแล้วก็ทนุบำรุงศาสนาในรูปแบบต่างๆนะคะหมายถึงว่าถ้าคุณไม่ได้ทำบุญในเรื่องวัดเวิร์ดคุณก็อาจจะช่วย
ครับ อ่า พระป่าซองพระป่า ช่วยซองพระป่าไป
ช่วยซองพระป่าบ้าง
อืม
ช่วยคนบ้างอบอ้อมอารีอย่างตอนนี้น้ำท่วมก็ช่วยบ้าง
อืม ได้นี่ดีแต่บุญ
บริจาคบ้างได้บุญมากเพราะคนกำลังลำบากมากตกทุกข์ตอนนี้นะคะเราต้องช่วยคนละไม้คนละมือแล้วทุกข์นั้นจะหายไปนะคะ
บุญเหมือนกัน ใช่ครับ อืม ถูกต้องครับ
ถูกต้องไหมคะ
ครับแล้วอัญมณีที่มาประดับกายเลยครับ
เอาละค่ะ ทองคำขาว
ทองคำขาวอีกแล้วอ้าว
ว้าวและเลขมงคลคือเลขอะไรรู้ไหม
เรียกอะไรฮะ
สองแปดเก้า
มันก็เหมือนคนวันพุธเมื่อวานนี้
ใช่ค่ะมันก็จะคล้ายๆกันวันพุธวันพฤหัสมันจะอยู่ใน
เลขเลขเลข
โฉลกเดียวกัน
เลขโฉลกสองแปดเก้าแสดงว่างวดนี้อ่ะเอาไปเลยสองแปดเก้าห้าสิบคูณห้าสิบอุ้ย ไม่วิ่งผัดวิ่งผัด
อ้าวแล้วเกิดถ้าไม่ออกล่ะถ้าก็ไม่ออกตามนี้พี่โอเลี้ยงตายแน่นะอ่า เอาละค่ะ
เมื่อกี้ เมื่อกี้อ่านอ่าเราอ่านในเป็นเอสมา
ถูกต้อง
เขาบอกว่า พี่จิ๊กกับพี่เลี้ยงน่ารักมากแต่ฉากขาวไปหน่อยเขาบอก
อ้าวเหรอ
เขาบอกว่า
จากเขาไปหน่อยโอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะทำให้มันดำไปหน่อยพรุ่งนี้นะคะ
ขาวไปหน่อย แต่ฉากสวย
เอาละค่ะวันนี้ของเราสองคนก็หมดลงแล้วนะคะ
ครับ อืม
อ่าพี่โอเลี้ยงมีอะไรจะฝากกับแฟนๆก่อนที่เขาจะหลับราตรีสวัสดิ์ไหมคะ
ก็ ก็จะฝากว่าให้นอนหลับฝันดีอย่าลืมติดตามชมรายการเจาะข่าวขำยำข่าวรั่วครับ
ค่ะ
ทางช่อง MV5 จันทร์ถึงศุกร์ดำเนินโดยพิธีกรหนุ่มรูปหล่อครับโอเลี้ยงแล้วก็นางเอกสาวแสนสวยคุณนวรัตน์ยุตนันท์นะครับเป็นประจำนะฮะตั้งแต่
ค่ะ
เวลาห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนโดยประมาณครับ
ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ
แล้วก็ทุกๆวันนี้เราก็จะมีของมาแจกท่านที่ เอส เอ็ม เอส เข้ามาในรายการนี่แหละวันนี้ขอบคุณทีมงานและพร้อมน้องโปรดิวเซอร์ co-producer
ค่ะ ถูกต้อง
ตากล้องทุกๆท่าน
ทุกๆคนเลยตากล้องใหญ่กล้องทุกท่านเลยนะคะแล้วเราก็จะบอกใช่เราก็อยากจะบอกคุณผู้ชมว่านอนหลับฝันดีนะคะ
อ่า อ่า และทุกท่านที่อยู่หน้าจอด้วยครับผม อืม
แล้วเราก็เป็นห่วงพวกที่น้ำท่วมด้วยนะคะเราจะส่งกระแสจิตเนี่ยไปหานะคะยังไงก็ต้องอดทนแล้วก็ต้องสู้สู้นะคะ
อ่า อ่าเป็นกำลังใจ ครับ สู้ต่อไป
ค่ะวันนี้ขอให้นอนหลับฝันดีปิดไฟ
ครับ ใส่ก่อนจะเข้ามุ้งนอนโอ้ยก่อน
คิดถึงใบหน้า
โอ้เอาเราเองเราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีคร
สวัสดีคั่ะ
บ โชว์
ไม่ชุ่มฉ่ำ ขอจงยกโทษถ้อยคำที่ผมเพียงพำบอกรักคุณ
หากผิดพลั้ง ไป อภัยเธอฉัน ธนา ผมคนบ้านป่า ถ้อยวาจา ไม่หวานกินใจ